กราบเรียนครูประจำวิชาที่เคารพ วันนี้กลุ่มของกระผมจะมานำเสนอเรื่องการปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกครับ นำเสนอคุณครูกุลนิดดีพลงาม โดยสมาชิกกลุ่มของกระผมมีดังนี้ หนึ่ง นายณัฐวุฒิวงศ์ชัย สอง นายนครินทร์กลิ่นด้วง สาม นายวัชรากรจันทรวิบูลย์ สี่ นายกิติชัยไพกระจ่าง ห้า นายณัฐพลเฉลิมภู วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ฟองน้ำ สอง กล่องโฟม สาม ถุงดำ สี่ คัตเตอร์หรือกรรไกร ห้า ไม้บรรทัด หก เมล็ดพันธุ์ เจ็ด ภาชนะสำหรับปลูกพืช ขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ หนึ่ง นำฟองน้ำไปแช่น้ำทิ้งไว้เพื่อให้ฟองน้ำนั้นอุ้มน้ำ สอง นำเมล็ดพันธุ์ไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสองคืน เพื่อให้มีรากขึ้น และเพื่อให้เจริญเติบโตได้ไวขึ้น ขั้นตอนวิธีทำ หนึ่ง นำฟองน้ำมาตัดให้ได้ช่องละหนึ่งตารางนิ้ว สอง จากนั้นนำคัตเตอร์มาตัดเป็นช่องช่องละหนึ่งตารางนิ้ว สาม นำคัตเตอร์มาตัดตรงกลางของบล็อกที่ตัดไว้ โดยตัดให้เป็นรูปเครื่องหมายบวก และตัดให้ครบทุกช่อง สี่ นำเมล็ดพันธุ์ที่แช่น้ำไว้ประมาณสองคืน ให้นำมาใส่ในช่องบวกที่ตัดไว้ให้ครบทุกช่อง เราจะใส่เมล็ดพันธุ์ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ด เพื่อกันเมล็ดพืชนั้นเน่าหรือเสีย ห้า นำถุงดำมาคลุมบนกล่องโฟม และใส่น้ำประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของกล่อง หก นำกระดาษทิชชู่มาวางบนฟองน้ำ จากนั้นใช้น้ำพรมให้ชุ่ม เพื่อให้เมล็ดพืชนั้นชุ่มน้ำ และนำลงมาลอยบนกล่องโฟมที่จัดเตรียมไว้ และปิดฝาทิ้งไว้ในที่มืดไม่มีแสงแดดนานประมาณสองวัน เจ็ด พอครบกำหนดสองวัน ให้นำกระดาษทิชชู่ออกจากต้นพืช แปด ตัดโฟมให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนาดประมาณเล็กกว่าหนึ่งตารางนิ้ว เพื่อที่จะใส่ฟองน้ำได้พอดี เก้า ตัดฟองน้ำให้ขาดให้มีขนาดหนึ่งตารางนิ้ว หรือขนาดพืชหนึ่งต้น สิบ นำฟองน้ำที่ตัดเสร็จมาใส่ในโฟมที่ตัดเตรียมเอาไว้ สิบเอ็ด นำภาชนะที่จัดเตรียมเอาไว้มาใส่น้ำ และนำโฟมมาวาง จากนั้นรอจนพืชเจริญเติบโตและเก็บผลผลิต กลุ่มของกระผมขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ